โอเค กลับมาพบกันอีกครั้งกับผม NEKOSHI นะฮะ ก็BioShock ใช่ไหม BioShock ใช่ กิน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 โอ้ย เปิดเปิดเปิดกิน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 โอเคนะผมไม่รู้ รู้สึกว่าตอนนี้คือเมาส์มัน แม่งเร็วแปลกๆนั่นเองนะโอ้ยโอเค You don't have enough salt for this เครื่องบินผ่านก็บ่อยจังเลยนะฮะไม่จะผ่านอะไรนักหนาไอ้เหี้ยโอเคโอ้ปั๊บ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  เอ้ยตกใจ ยิงกูทำไมฮะ กระดำปั๊มกระดำปั๊ม ดำปั๊มกระดำ โอ้โซดา โอ้โห ว่าแต่ผมจะเปลี่ยนพลังไงนะอ๋อกด Q E Q Q แล้วอะไรวะ Q Q อ๋อกด Q อย่างเดียวโอเคฮะ จากการศึกษา What the ก็โอเคไม่ได้เล่นนานยอมรับฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้นะเราก็จะวิ่งไปข้างหน้าฮะคุณกำลังไปที่ไหนไปข้างหน้า ไม่มีที่ไหนที่จะตอบโจทย์เราได้ดีกว่าไปข้างหน้านี่เอง ชิดิง ลง เกมแม่งยังแสบตาเหมือนเดิมเอ๊ะเข้าใจจริง ออกแบบมาได้สุดยอดมาก โอ้กระสุนโอเค ไปทางไหนต่อฮะ ขึ้นไปไงเนี่ย What the โอเคฮะ ไป วู้ฮู้ อันนี้เป็นที่ที่เรามาหรือเปล่า ถ้าจำผิด จำไม่ผิดสิ พูดอะไรทางไหนฮะ ตรงนู้น อ๋อตอนลงเราสามารถเลือกตำโอเควิ่งฮะ โอเคเราเข้าไปในบ้านหลังนี้นะใช่แต่ที่เราจำได้เมื่อกี้เราก็เข้ามา เราก็ออกทางนี้นะฮะ แล้วเข้ามาในนี้ฮะเราก็จะวิ่งไปข้างหน้าฮะเราก็จะมาเจอห้องอะไรก็ไม่รู้ฮะก็จะ โอ้ อ๋อนี่มันเป็นที่กินน้ำชั้นดิไม่ใช่ที่ล้างหน้าที่ล้างหน้าอยู่โอ้ย double มีอะไรให้เรา loot บ้างฮะ loot หลายคนคงจะรู้จักคำนี้ไปแล้วล่ะเอาเถอะ ไม่รู้ว่ากดมั่วตอนนี้ถ้าเกิดสายจนเวียนหัวก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆผมก็ไม่ถนัดกับ FPS เท่าไหร่ฮะก็ อุ๊ยได้ยินเสียงคนไม่ออกไปแล้วกันฮะก็ ผมก็ จะพูดไม่รู้เรื่องกันเข้าไปเต็มที่ What the โอ้ เนี่ยผมมีพลังก็คือกด V ค้างไว้คนจะบอกว่าเป็นค่าแบบโหดนะเท่าที่อ่านมาถ้าเกิดไม่เจอคอมเมนต์นี้กูไม่เล่นจริงๆอะเนี่ยเพราะว่าเริ่มจะเวียนหัวนิดหน่อยอุ้ย จะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยิงไม่เก่งอยู่มึงใจเย็นดิ เฮ้ยมึงใจเย็นดิโอ้ยไม่รู้ขอโทษ กูทำอะไรผิดวะ vending machine ใช่ไหมอย่าให้กูซื้อว่า อยู่นี่แหละแม่ง โอเค โอเคโอเคโอ้ยมึง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ โอเคฮะ มีใคร immune วะใคร immune ใคร immune แม่งกูไม่รู้ เอ้ย เฮ้ย กูไม่ไหวเนี่ยเจอหาอะไรเนี่ยโอ้ย game แม่งเล่นกูละ game แม่งกูไม่รู้กูไปข้างหน้าฮะ เฮ้ยตอนไหนกดดูที่เราจะไปกดไงนะกด N ใช่ไหมฮะ ทางอ้อมไปอ้อมไป N ไปทางนั้นนะโอเควิ่ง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 ไอ้เชี่ยดิกูเหนื่อยใจเนี่ยเหนื่อยใจไม่รู้ ใครบอกให้ผมรู้นะผมไม่รู้ไม่ลงไม่รู้แม่งละไปอย่างเดียวตอนนี้ โอ้โอ้โอ้ กด Q กด Q กด Q โอเค อ่ะตัว N ฮะกดยากจริงเลยนิ้วแม่งก็ โอเคฮะไปข้างหน้า สวัสดีที่นี่ที่ไหน inventory กดตัวไหนวะอยากกินยาเนี่ย ไม่รู้เล่นอะไรไม่รู้โอเคครับเลิกพูดคำนี้ เราต้องไปด้วยความมั่นใจในตัวเองสิ อย่าพูดอะไรให้ กูไม่เอาหลอนแล้วนะเฮ้ย โอเคกลับไม่ได้พูดต่อเลยก็ <coughs> กลับมาจากที่ไม่ได้เล่นเกมอะไรก็ช่างนานเป็นเวลามากกว่า 3-4 สัปดาห์ถึง 5 เดือนนะฮะ <laughs> ก็อาหารไม่ใช่เฮ้ยกินได้นี่กดตัว S ก็ที่หายไปเพราะว่าไป ช่วยราชการไม่ใช่ฮะช่วยไปงานศพของญาตินี่เองฮะก็ ไม่เป็นไรฮะกลับมาก็เล่นได้ปกติซึ่ง อุ้ยสว่างสว่างดับไปทางไหนวะ ขึ้นไปข้างบนโอเค let's go เฮ้ย มึงลุกทำไม มึงลุกทำไมกูไม่ลุกกูก็ไม่ยิงมึงหรอกขอโทษโอ้ยระเบิด โอ้ยเจ๊เด้มึงยังไม่จบใช่ไหม อ้าว โอเคกูขอโทษนะ โอเคครับผมจะเลิกส่งเสียงดังแบบไร้สาเหตุแล้วอะก็ติดห่านเลย มึงก็ติดจังเลยเอ้ย โอเค ลูกนี้อัพสายเกาะดีกว่าไม่น่าอัพสายเลือดเลยไม่น่าแต่สายเลือดก็ดีเหมือนกันดูดีฮะกด J เพื่อเปิดเล่นเพลงกูไม่ได้ฟังฮะไปฮะ ก็โอ้ yeah ไป ทางนี้โอ้ยสมมติจะวิ่งมั่วนะตอนนี้ ปะดับปะดัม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  ตึมตึมตึม โอเคแล้วเราจะเก็บปืนยังไงฮะ เฮ้ยเจ๊เด้กูไม่ได้ เปลืองเป่งเลย ใครอยู่ข้างหน้า แสดงตัวออกมานะ What the ทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันวะโอเคครับก็ งานยังไงก็จะพยายามแรงแดงก็พยายามเล่นให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะฮะเพราะว่า ก็ไม่มั่นใจว่าจะเล่นได้นานอะไรก็เพราะเอิญ เครื่องบินนี่ก็จังเลยนะจังเลย ผู้จริงเขาจะเป็นอะไรไปเนี่ย Protecting our race go to Main Island and find the girl ทางเดิน ทางนี้เหรอไม่รู้กูยิงได้ไหม กูงานเข้าแล้วล่ะ งานเข้าจริงๆด้วยใครบอกให้กูยิงใครบอกให้ผมยิง พวกคุณใช่ไหมคุณบอกให้ผมยิงใช่ไหมไอ้พวกนี้แม่งก็มากันจังกูไม่รู้กูโอ้ยขอโทษ ตกลงพวกนี้มันคนหรือเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นตัวห่านอ่ะเฮ้ย โอ้ย ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยโอ้ยยิงเหี้ย โอเคครับผมขอโทษครับผมจะไม่พูดคำนี้แล้ว ผมขอโทษนะผมจะไม่พูดแล้วไปแล้ว โอเคฮะมาอย่างเซียนฮะ คนเราต้อง ทำอะไรต้องโชว์เซียนไว้ก่อนนะไม่ว่าจะได้ไม่ได้แล้ว <laughs> ถ้าเฟลมาก็ต้องขอโทษเลยอย่างรีบ ขึ้น bye bye push โอ้เจอ push ด้วยอ่ะ โหน้ำลายฟงใส่หน้าจอก็เต็มเลยไม่นั่น เนี่ยเราเล่นมากี่นาทีแล้วตอนนี้ ต่อคือ ไม่รู้แต่ มาถูกทางเนี่ย ทางนี้เหรอเอ้ยดีๆวิ่งมั่วๆดูโอ้ auto save วิ่งอยู่แล้วแล้วน่าจะมีบอสตัวอู้ใหญ่ๆสักตัว 2-3 ตัว 5-6 ตัว <laughs> ตัวเดียวก็พอแล้ว เอ้ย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  <laughs> อยู่ดีๆก็เกิดอาการคันหู มันแบบจักรจี้ฮะอยู่ดีๆก็วึบขึ้นมาเลยโอ้โหมันไม่เป็นไร โอ๊ยระเบิดกูไม่ได้จะปา ลืมไปตลอดเลยนะว่าคลิกขวามันเป็นซูมอ่ะเหมือนกับเกม FPS ปกตินะเองก็ <coughs> แล้วว่าคลิกขวาจะเป็นใช้พลังที่เรามีนะฮะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ผมไม่ได้เล่น BioShock ภาคแรกๆแล้วก็จำไม่ได้แล้วด้วยสิว่าที่พูดไว้ part ที่แล้วมันพูดห่านเลย แสบตาฮะแต่ก็ ชอบนะ โอ้ yeah อ๋อแสบตา แสบตาไม่พังอีกโอเคฮะทางไหน ทางนี้ใช่ไหม สำรวจดีไหมเนี่ย ไม่มีอะไรให้สำรวจนะฮะเพราะว่าจริงๆจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้อะกูไป let's go อ๋อกดเมาส์กลางก็ซูม ทิป แบบใน Resident Evil ได้ไหม อิวอยากได้พลังนี้ว่ะ ฮุด วิหน้าในหล่อมากเพื่อน โอ้ โอ้ ไม่น่าเชื่อว่ากราฟิกจะสวยขนาดนี้นะครับขนาดปรับ low นี่ เล่นเกมแล้วช่างแม่งกูเล่น low อู้แกลก เล่น low หมดนะเพราะว่าไม่มีความสามารถในการเล่นเกมหนักๆได้ With Devil Kiss Equip Lemon to get Exclusive Tab นะจ๊ะโอเค คลิกขวาค้างไว้เหรอทำไม What the เก็บก็ With Devil Equip Hell and Release Lemon to Equip blah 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 มึงจะพลาดมั้งนะ ขอให้เรา ตั้งกับดักไว้ตรง เฮ้ยเกลือไม่พอ วิ่ง ยิงดอกละร้อย โอ้ชิดเด้เลือด อ้าวมึงตายแล้วเหรอ
What's this? Some new kind of vigor?
คือจะบอกว่าเอ้าอยู่ดีก็ได้ยามากินฮะก็ ยาอะไรรูปนกด้วย นกขุนทองป่ะเนี่ยวะ เพลงเจ้าขุนทองคนนึกถึงขุนทองมันนึกถึงเจ้าขุนทองตลอดเลย อุ้ย What the Murder of Crows นะคือ อะไรก็คือกดเพื่อเรียกแมงมุมเอ้ยไม่เรียกกานะแล้วก็คลิกขวาค้างไว้เพื่อ ปล่อยรังนั่นเองซึ่ง อะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจฮะไป ดีกว่าฮะไปข้างหน้าไปทางไหนอะ เอ้ยจับปั๊บจับปั๊บ โอเค อุ้ย อย่าฮะอย่ามาอุ้ย อ๋อ รู้สึกว่าเกมนี้มันจะไม่ยากอย่างที่คิดแต่กูมองไม่เห็น อ๋อสมมตินี้จะโดน แมงมุมไอ้ยกากัดมันก็ต้องเรียกแมงมุมด้วยโอเคกัดจนตัวพรุนไปหมดเลยโอเค แล้ว48นั้นฮะ New hat burning halo there's a chance to 70% chance that a melee attack is set ablaze victim โอ้โอเคฮะคือ มีโอกาสที่จะทำให้ ตี melee ได้เองคือ melee คือการตีใกล้ฮะแบบเนี้ยโหแล้วมีโอกาส 70% ที่ทำให้ศัตรูระเบิดไม่รู้สิ ablaze น่าจะแปลว่าจุดไฟ <coughs> โอ้เรือตำรวจฮะไม่รู้กูไปฮะบ๊ายบายวู้ฮู้ กดมั่วละอ้าว Let's go ก็ go to gondola station นะฮะไปทาง ไป ด้านไหนมันต้องมีของให้กูกินสิ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง อุ้ยแอปเปิ้ล ส้มนี่หว่าส้มโอเคฮะผมไม่เข้าไปต่อนะผมจะไปต่อ Let's go เบื่อวะต้องมา ลงเองฮะก็อยากมี What the มึงไม่ตายเหรอ โอ้นี่ไงครับไฟลุกเลยอ๋อไอที่เราติดไว้อันแรกมันเป็นต่อยแล้วไฟฟ้าลุกนะฮะ อันนี้ต่อยแล้วไฟลุกฮะลุกขึ้นเลยขึ้นยืนขึ้นเลย <coughs> โอเค <coughs> เราจะพูดมากเวลาเล่นเกมเนี่ยช่วยไม่ได้จริงๆเลยก็ตอนที่เล่นมาอู้แฮมเบอร์เกอร์กระสุน เก็บกดรู้สึกว่าเกมนี้ส่วนมากจะเป็นกด F มากกว่านะฮะเพราะว่า ถังขยะ ค้นทุกอย่างครับเกมนี้แม่งต้องค้นทุกอย่างจริงๆ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ค้นนะฮะ พรุ่งนี้คุณจะพบว่าคุณพูดกับใครไม่รู้เรื่องนะฮะ <laughs> คุณจะพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่ใช่แล้วรายการก็เก่าๆรู้ตอนนี้มีหรือเปล่าไม่ได้ดูนานแล้วโอเค <coughs> ถามอีก area นึงนะฮะ area คือสถานที่ place อะไรประมาณนี้เอง ก็ เล่นมีแต่พูดไปเรื่อยๆเห็นไหม Find gondola to mon what the หลบก่อน Where you vending dollar bills yeah คืออะไรวะ ขอเกลือเลยแล้วกัน โอเค ตื้อตื้อตื้อโอ้ก็คือทางมันมีวิธีครับเกมนี้มันไม่จำเป็นต้อง บู๊ฮะ เราสามารถไปอย่าง stealth ฮะแบบ Hitman นั่นเอง กูรู้มึงไม่เห็นกูรู้มึงไม่เห็นกูไปละบ๊ายบาย see you again later โอ๊ย งานเข้า วิ่ง โอ้โห ไม่รู้กูไปแล้ว bye bye เพื่อนฝูง ลาก่อนละลาละ ไม่อยู่ละไอ้เหี้ยโอ๊ย กูไม่อยู่ละไอ้ เหี้ยโอ๊ยจะเล่นในนักหนาไม่มีเพื่อนเล่นหรือไงฮะสมัยเด็กไม่มีเพื่อนเล่นใช่ไหม สมัยเด็กไม่มีเพื่อนเล่น โอ้ เป็นการระเหิดที่ดีนะฮะ เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนักนะเนี่ย เล่นกูหนักนะครับ ไปทางไหนวะโอเควิ่ง ทางนี้ฮะ ไปฮะ อ๋อ เดี๋ยวผมรู้ว่าผมไม่ตายฮะผมคือพระเอกพระเอกมันต้องไม่ตายพระเอกต้องตายตอนจบไปแล้ว โอ้โห มันมีการเปลี่ยนแม่งแสบตายแล้วเกมผ่านโอเคฮะก็ ผมต้องจบ part นี้กันนะ ตอนนี้ดีไหมเปลี่ยนรางฮะโอ้โห โอ้โห เอากด สมมติจะกดผิดปุ่มซะบ่อยนะเนี่ย ในนี้มีอะไร อุ้ย เครื่องดื่มบำรุงกำลังบริหารสุขภาพจิตนะแล้วก็ infusion อ๋ออัปเกรดเลเวลเองอัปเกรดเกาะดีกว่าเพื่อความ สดใสฮะ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยจะสดใสสักเท่า ไหร่เลย
Better already.
รู้สึกว่าจะเวียนหัวด้วย มีทางลงได้หรอไม่ลงไม่ได้ฮะไป บุกเกอร์ อะไรด้านหน้าเรามองไม่เห็นแล้วเนี่ย มันก็เขาพยายามยิงเราอยู่หรือเปล่า What the ถ้ามึงจะตายง่ายขนาดนี้นะขอโทษเถอะ เกมมันง่ายหรือโอ้ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะจบ part ไม่ใช่เหรอ What the Find way to clear Use skyline to reach Monument Island มันคืออะไร โอ้ยเวียนหัวไม่เคยนั่งรถไฟเหาะตีลังกามาก่อนเลย สวนสยามใช่ไหมเนี่ยแต่ เอ้า ทางไหนฮะ อ๋อไปทางนี้ฮะ ไปทางนี้แล้วก็ไปทางไหนต่อ ไม่รู้มันเวียนหัวมากฮะ
The skylights, huh? Those things them coppers came riding in on back by the lottery.
แล้วก็ไปต่อฮะ ไปต่อไปต่อ อ๋อตอนนี้กำลังจะถึงจุดพีคของการนั่งชิงช้าไม่ใช่ฮะนั่งรถไฟเหาะตีลังกาสามตลบ ถึงแล้ว ฮึส ฮึสคึสคุสโฮ โอเค ที่อยากรู้คือเราต้องไปทางไหนฮะ ขึ้น ขึ้น เอา Find a way to clear the อ๋อ มันเป็น puzzle ฮะ กูมึงก็ไม่บอกกูไอ้ห่านเอ้ย โอเค โอเค let's go ก็คือเราจะไปเรื่อยๆก่อนนะ เพื่อความมัน รถไฟเหาะตีลังกา สาไถ โอ้ สวัสดีมือ ไม่ใช่ นี่มันโมด ถึงแล้วฮะ Monument Island นะ Sky Strike โอเคฮะแปลว่าจบ part นี้ตอนนี้แล้วกันไม่งั้นมันจะยืดเยื้อและยาวนานนะฮะ ก็สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ